สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ หมายเกิดไหมโดนโจมตีของกองทัพอิสราเอลปลิดชีพแกนนำกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ดับสยองคารถและกองกำลังภาคพื้นดินอิสราเอลปฏิบัติการทางทหารในประเทศ Syria ตรวจค้นและยึดอาวุธยุทโธปกรณ์ของกลุ่มติดอาวุธในประเทศ Syria ได้เป็นจำนวนมาก และกองกำลังภาคพื้นดินอิสราเอลสกัดโดรนที่ขนยาเสพติดมาจากประเทศอียิปต์จะเข้าสู่ประเทศอิสราเอลสกัดได้เรียบร้อยและนำไปทำลายทิ้งต่อไปและพบกลุ่มติดอาวุธในประเทศ Syria จะโจมตีทหารอิสราเอลที่อยู่ในประเทศ Syria แต่ถูกกองทัพอิสราเอลส่งโดรนยิงจรวดถล่มใส่ไม่ยั้งดับสยองจำนวนมาก เมื่อวันที่ 25 มีนาคม 2568 มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายฮามาส Hezballah อิหร่าน houthi และพันธมิตรหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับโดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลนะครับยังคงต่อสู้กับกลุ่มก่อการร้ายที่เป็นศัตรูของประเทศอิสราเอลอย่างต่อเนื่องทั้งฮามาส Hezballah อิหร่าน houthi และพันธมิตรก็โดนอิสราเอลมาหมดแล้วนะครับเพื่อกำจัดภัยคุกคามจากกลุ่มก่อการร้ายเหล่านั้นไม่ให้มาโจมตีประเทศอิสราเอลได้และการโจมตีสวนกลับให้สาสมต่อกลุ่มก่อการร้ายเหล่านั้นไม่ให้เหิมเกริมมาทำร้ายประเทศอิสราเอลได้อีกโดยฉากการสู้รบแรกนี้เป็นเหตุการณ์ที่ชะตาขาดนะครับของแกนนำทางทหารของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ที่เป็นถึงระดับผู้บัญชาการอาวุโสของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah นะครับที่ชื่อนายฮัสซันคามาลฮาลาวีนะครับถูกกองทัพอิสราเอลติดตามไล่ล่านะครับโดยการส่งโดรนไปสอดแนมและระบุตัวตนว่าเขาอยู่ในยานพาหนะคันหนึ่งนะครับที่อยู่ในประเทศเลบานอนและกองทัพอิสราเอลนั้นก็ไม่ปล่อยให้สมาชิกแกนนำอาวุโสคนสำคัญคนนี้มีชีวิตรอดอยู่ต่อไปนะครับเพราะว่าจะมาเล่นงานประเทศอิสราเอลงานนี้กองทัพอิสราเอลจึงได้ส่งโดรนติดจรวดนะครับโจมตียานพาหนะของเขานะครับที่เป็นยานพาหนะของนายฮัสซันคามาลฮาลาวีผู้บัญชาการอาวุโสของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah คนนี้จะทำให้ยานพาหนะของเขาไฟลุกท่วมเลยนะครับและเขาถูกกำจัดด้วยน้ำมือของโดรนโจมตีของกองทัพอิสราเอลยิงจรวดใส่เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องตามภาพวิดีโอบางส่วนที่ปรากฏที่ถูกเล่นงานด้วยน้ำมือของโดรนโจมตีของกองทัพอิสราเอลและทางชาวเลบานอนหรือสมาชิกกลุ่มก่อการร้าย Hezballah หรือหน่วยกู้ภัยของ Hezballah นะครับก็พยายามจะมาดับไฟแต่ก็ช่วยไม่ทันแล้วนะครับเพราะว่าไฟได้ลุกท่วมรถคันดังกล่าวและเขาน่าจะดับสยองตั้งแต่การโจมตีครั้งแรกเลยนะครับพี่น้องทำให้งานนี้กองทัพอิสราเอลสามารถปลิดชีพแกนนำทหารคนสำคัญของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ได้อย่างต่อเนื่องนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีการตกลงหยุดยิงไปแต่พอฮามาสไม่ปล่อยตัวประกันและ Hezballah จะมาช่วยฮามาสนะครับสุดท้าย Hezballah ก็ชะตาขาดแบบนี้นะพี่น้องถูกกองทัพอิสราเอล ตามกำจัดแกนนำทางทหารคนสำคัญแบบนี้จะทำให้ดับสยองคารถเลยทีเดียวนะครับหมดโอกาสที่จะสั่งการลูกน้องให้มายิงจรวดหรือมาโจมตีประเทศอิสราเอลได้ต่อไปนะครับจากการสืบหาข้อมูลข่าวกรองที่ยอดเยี่ยมของกองทัพอิสราเอลนะครับที่ระบุตัวตนได้อย่างชัดเจนนะครับว่าแกนนำทางทหารคนสำคัญของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah เคลื่อนที่อยู่ตรงไหนและนำมาสู่การชี้พิกัดให้กับโดรนโจมตีของกองทัพอิสราเอลยิงจรวดถล่มเขาจนปลิดชีพเขาดับสยองคารถไปในที่สุดนะครับไปเกิดใหม่รายงานตัวกับมัจจุราชหรือยมบาลในนรกต่อไปนะครับจากผลกรรมที่ตามสนองพวกเขาเองด้วยที่มาทำร้ายประเทศอิสราเอลก่อนช่วยไม่ได้สุดท้ายมาทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวแบบนี้นี่เองและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่กองกำลังภาคพื้นดินของกองทัพอิสราเอลได้ปฏิบัติการทางทหารในประเทศ Syria นะครับเพื่อกำจัดภัยคุกคามที่มาจากประเทศ Syria หลังจากที่มีหน่วยข่าวกรองรายงานว่ามีภัยคุกคามจากประเทศ Syria นะครับงานนี้กองทัพอิสราเอลนั้นได้รายงานไว้ว่ากองพลร่มและหน่วยวิศวกรการสู้รบยาฮาลอมของกองทัพอิสราเอลที่เป็นหน่วยรบพิเศษนะครับได้ดำเนินการโจมตีหลายครั้งใน Syria ตอนใต้หลังจากที่ได้รับข้อมูลข่าวกรองเกี่ยวกับสถานที่เก็บอาวุธของกลุ่มติดอาวุธในประเทศ Syria ที่เป็นภัยคุกคามต่อประเทศอิสราเอลโดยกองทัพอิสราเอลระบุว่าได้ยึดและทำลายยุทโธปกรณ์และอาวุธจำนวนมากในการโจมตีครั้งนี้รวมถึงอุปกรณ์ระเบิดกระสุนปืนครกและอุปกรณ์ทางทหารอื่นๆที่อยู่ในประเทศ Syria ตามที่กองทัพอิสราเอลกล่าวเสริมและกองทัพอิสราเอลได้อธิบายถึงการประจำการในเขตกันชนทางตอนใต้ของ Syria ว่าเป็นแค่มาตรการชั่วคราวเพื่อป้องกันตัวแม้ว่ารัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของอิสราเอลนายอิสราเอลแคสนะครับจะกล่าวว่าจะยังคงมีการส่งทหารไปประจำที่ฐานทัพทั้ง9แห่งในพื้นที่นั้นอย่างไม่มีกำหนดก็ตามนะครับก็มีภาพการปฏิบัติการในประเทศ Syria นะครับที่ระบุว่ามีภัยคุกคามต่อประเทศอิสราเอลอยู่ในพื้นที่แห่งนี้นะครับจึงนำมาสู่การส่งกองกำลังภาคพื้นดินไปกำจัดนะครับและยึดอาวุธได้จำนวนมากและสามารถทำลายอาวุธยุทโธปกรณ์หรือคลังแสงของกลุ่มติดอาวุธในประเทศ Syria ได้จำนวนมากตามภาพวิดีโอบางส่วนที่ปรากฏนะครับเพื่อไม่ให้อาวุธเหล่านี้เป็นภัยคุกคามต่อประเทศอิสราเอลต่อไปและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลระบุว่าได้สกัดโดรนที่บินมาจากประเทศอียิปต์นะครับพยายามเข้าสู่ประเทศอิสราเอลที่พยายามจะขนยาเสพติดน้ำหนักถึง50กิโลกรัมเข้าสู่ประเทศอิสราเอลว่าอย่างนั้นนะครับที่กองทัพอิสราเอลระบุว่าได้ขัดขวางความพยายามลักลอบขนยาเสพติดน้ำหนัก50กิโลกรัมเข้าสู่อิสราเอลจากอียิปต์เมื่อช่วงเช้าของวันนี้นะครับโดยกองกำลังกองพันสำรองที่991ของกองบัญชาการแนวรบในประเทศระบุว่าโดรนดังกล่าวนั้นกำลังบินข้ามพรมแดนจากอียิปต์ไปยังอิสราเอลก่อนที่จะถูกยิงตกว่าอย่างนั้นนะครับโดยเจ้าหน้าที่ของกองทัพอิสราเอลได้ส่งมอบยาเสพติดและโดรนให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจของอิสราเอลอีกทีนะครับเพื่อดำเนินการสอบสวนต่อไป และในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมามีความพยายามบ่อยครั้งที่จะนำอาวุธและยาเสพติดข้ามพรมแดนอียิปต์โดยการใช้โดรนและนอกจากนี้ยังมีความพยายามในการลักลอบขนอาวุธผิดกฎหมายที่ขนมาจากอียิปต์เข้าสู่อิสราเอลหรือเข้าสู่ฉนวนกาซาโดยการใช้โดรนอีกด้วยนะครับตามรายงานข่าวที่กองทัพอิสราเอลรายงานไว้ซึ่งก็แสดงให้เห็นว่าของผิดกฎหมายรวมถึงอาวุธจากประเทศอียิปต์ก็มีการขนเข้าสู่อิสราเอลหรือเข้าสู่ฉนวนกาซาอยู่บ่อยครั้งนะครับงานนี้กองทัพอิสราเอลก็ได้ระวังมากขึ้นนะครับและสามารถสกัดโดรนเหล่านี้ที่ขนทั้งยาเสพติดหรืออาวุธหรือขนสิ่งที่ไม่ดีต่อประเทศอิสราเอลถูกกองทัพอิสราเอลสกัดได้อยู่บ่อยครั้งนะครับจนทำให้มีภาพข่าวรายงานมาให้เราทราบแบบนี้นะครับแสดงว่าอียิปต์ก็เป็นชาติมุสลิมเหมือนกันนะครับเหมือนกับกลุ่มก่อการร้ายฮามาสนะครับที่คาดว่าจะทำให้ประเทศอิสราเอลมีความเสียหายจากอาวุธและยาเสพติดที่ขนมาจากอียิปต์นะครับจึงได้มีการลักลอบขนอาวุธหรือยาเสพติดมาสู่พื้นที่อิสราเอลหรือฉนวนกาซาแบบนี้แต่สุดท้ายกองทัพอิสราเอลก็สามารถสกัดกั้นได้ในที่สุดนะครับไม่สามารถเข้าสู่ประเทศอิสราเอลหรือฉนวนกาซาได้ต่อไปรายการสุดท้ายนะครับเป็นเหตุการณ์ที่อยู่ในประเทศ Syria อยู่นะครับพี่น้องที่งานนี้หลังจากที่กองทัพอิสราเอลส่งกองกำลังภาคพื้นดินไปปฏิบัติการในประเทศ Syria และก็มีกลุ่มติดอาวุธนะครับพยายามจะโจมตีทหารอิสราเอลเช่นกันแต่งานนี้นะครับกองทัพอิสราเอลก็มีแผนรองรับอยู่แล้วนะครับที่กองทัพอิสราเอลระบุว่าหลังจากที่มีการยิงตอบโต้จากกลุ่มติดอาวุธใน Syria กองทัพอิสราเอลก็ได้ใช้โดรนนะครับโดรนโจมตีเล่นงานกลุ่มติดอาวุธเหล่านั้นจนทำให้มีการระเบิดเกิดขึ้นและกองทัพอิสราเอลระบุว่ามีกลุ่มติดอาวุธที่อยู่ในประเทศ Syria นั้นเสียชีวิตไปอย่างน้อย7นายนะครับจากการโจมตีของโดรนโจมตีของกองทัพอิสราเอลที่ยิงจรวดปลิดชีพพวกเขาครับจนทำให้เกิดแรงระเบิดตามภาพที่เห็นนะครับพี่น้องไม่สามารถมาโจมตีทหารอิสราเอลที่ปฏิบัติการทางทหารในประเทศ Syria ได้ต่อไปนะครับตามภาพวิดีโอที่ปรากฏก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีมาต่อไปขอบคุณมากครับ